สวัสดีครับวันนี้เรามาพูดถึงไฟล์ที่เขาทำมาต่อๆกันนะครับ ทีนี้เราต้องการพิมพ์เป็นขนาด A4 นะครับ เดี๋ยวผมจะนำรูปที่ว่าเข้ามาก่อนนะครับ นี่คือรูปที่จะพิมพ์นะครับ เนื่องจากเขาทำต่อกันมาเป็นแถวนะครับ เราจะพิมพ์กลมกระดาษ A4 5 ใบนะครับ ทีนี้ปัญหาอยู่ที่ตัวต้นฉบับเขา เล็กเกินไปนะครับ เราตรวจดู property นะครับ แค่ 135 พิกเซล 72 นะครับ สั่งพิมพ์คงไม่เห็นตัวรายละเอียดนะครับ แต่ในสมมติว่าในกรณีที่เขาใช้ได้นะครับ คือความละเอียดที่เขาทำมา เป็นความละเอียดสูงนะครับ เราก็แค่ ตั้งกระดาษที่ A4 นะครับ จากนั้นก็ขยายแบบ ให้ใหญ่ขนาดเท่ากับ A4 นะครับ เมื่อเราได้ขนาดใหญ่เท่ากับขนาดกระดาษ A4 แล้วเนี่ย เราก็สั่งพิมพ์นะครับ โดยการวางหัวไว้นี่ แล้วตัวปลายนี่เราไม่ต้องไป สนใจนะครับ เราพิมพ์เลยสั่งไฟล์แล้วก็ print preview นะครับ จริงๆเราจะพิมพ์ต่อก็ได้นะครับ โดยใช้การไทเพจนะครับ มันจะต่อให้เรา5แผ่นเรียบร้อยเลยนะครับ แต่ถ้าการ สั่งพิมพ์เนี่ยเราสั่งพิมพ์ได้เลยมันจะต่อให้เรา5แผ่นเรียบร้อย แต่ถ้าเราต้องการเลื่อนมือให้แม่นยำนะครับ เราก็อาจจะใช้วิธีแตะที่ตัวแบบนะครับเห็นไหมครับพอแตะแล้วมันจะขึ้นมาเราก็กดสั่งพิมพ์ไป1ใบนะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนขึ้นไปโดยใช้ลูกศรเลื่อนขึ้นนะครับ เพื่อให้เขาได้ฉากตรงกันนะครับ แล้วเราก็จัดการ สั่งพิมพ์ไปที่2นะครับโดยการกดปริ้นไปนะครับ จากนั้นไปที่3ขึ้นมาเราก็ เลื่อนเขาขึ้นมาด้วยลูกศรขึ้นนะครับ จนกระทั่งมาอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการแล้วเราก็กด สั่งปริ้นไปอย่างนี้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยจนครบ5แผ่นนะครับ แค่นี้ก็เราจะได้การพิมพ์ไฟล์จาก ไฟล์ที่เขาสร้างมาต่อกันนะครับ ลองทำกันดูครับ